ในอุปกรณ์ที่เป็น ACS หน้าจอ
สองจอเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ก็จะติดตั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมป๊อป
ผมหนุ่ยครับผม
มาพบกันอีกครั้งหนึ่งที่ TG Channel คลิปนี้ที่เรามารีวิวเราก็จะเริ่มต้น unbox หน้าจอ ACS 580 ว่ามีรุ่นไหนแบบไหนบ้าง รวมไปถึงในส่วนของที่เป็นตัว Mounting Kit นะครับหนึ่งเลยนะครับในส่วนของหน้าจอ Basic ตัวนี้นะครับโมเดลของตัวนี้ก็คือ ACS-BP-S นะครับ 2 ก็คือในส่วนของหน้าจอ Assistant 3 บรรทัดนะครับโมเดลของมันก็จะเป็น ACS-AP-S 3 ก็คือในส่วนของหน้าจอ Assistant Bluetooth นะครับสามารถต่อกับสมาร์ทโฟนได้ตัวนี้นะครับโมเดลของมันก็คือ ACS-AP-W 3 ตัวนี้เราสามารถที่จะใช้กับตัว Mounting Kit ที่เป็นโมเดล DPMP-EXT ตัวนี้เลยครับนี่หน้าตาเป็นไงบ้างครับ ค่อนข้าง รูปทรงดูดี นะครับ
นี่เหมือนกันนะ เหมือนกันนะ
ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะเทียบในอุปกรณ์ที่เป็น ACS หน้าจอ ACS ของ ACS 580 ไปเทียบกับ ACS 550 นะครับรุ่นเก่าของ ACS 550 นะครับก็จะมีหน้าจอ Keypad เพียงอยู่แค่ 2 รุ่นนะครับก็คือ 1 เลยก็คือในส่วนของหน้าจอที่เป็น Basic นะครับตัวนี้อันนี้คือหน้าจอของ ACS 550 นะครับโมเดลของมันก็จะเป็น ACS-CP-C นะครับอีกรุ่นหนึ่งจอ3บรรทัดตัวนี้นะครับจอ Assistant ของ ACS 550 นะครับโมเดลมันก็คือ ACS-CP-D อุปกรณ์ตรงนี้นะครับที่ผมพูดไปนะครับเดี๋ยวทางน้องหนุ่ยผมจะให้น้องหนุ่ยเนี่ยอธิบายของแต่ละรุ่นแล้วเราลองมาถอดลองถอดออกจากกล่องว่าในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่ support นะครับแล้วใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราตามกันไปเลยครับน้องหนุ่ย
ครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูของ สามตัวนี้ครับสามตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 580อาจจะเป็นได หน้าตารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือเรามาดูของตัว basic ก่อนเลยครับ ที่มากับกล่องตอนนี้ก็คือมันจะบอก รุ่นนะครับ ก็คือ ACS BP -S นะครับ แล้วก็บอก serial number นะครับ ตรงนี้แล้วก็บอกซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจอ basic ของรุ่น ACS 580 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็เขาก็จะบอกรายละเอียด เกี่ยวกับรุ่นนะครับ ก็คือ ACS -BP -S แล้วก็ serial number แล้วก็มีเฟิร์มแวร์เวอร์ชันอะไรนะครับ ตรงนี้ด้านหลัง รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเป็นแบบ Assistant นะครับผม ก็เป็นลักษณะนี้ หน้าจอแบบนี้นะครับ
คุณหนุ่ยผมถามนิดนึงว่ามันมีไอสามารถใส่ถ่านเปลี่ยนอะไรได้ใช่ไหมครับ
ฐานนี้ก็คือเป็น ตัว ช่วย backup พวก real time clock อะไรเงี้ยครับ
ข้อมูล
ข้อมูล
ครับผม
สามารถเปลี่ยนได้3โวลต์
ถามมนครับผม
ครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เรามาเปรียบเทียบจอ 2 จอนะครับ ก็คือฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นจอ basic นะครับผม ก็จะมีแค่บรรทัดเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นจอแบบ Assistant นะครับผม ปัจจุบันนี้ก็จะใช้แบบ จอแบบ Assistant เพราะว่ามันใช้แบบง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ดูได้ชัดเจนกว่าครับผม
แต่ก็เหมาะสมทั้งคู่ถูกไหมครับคุณหนุ่ย
เหมาะสมทั้งคู่ครับใช้งานได้ทั้งคู่ครับผม มาดูตัวท็อปของเราตัวนี้
ตัวท็อปครับ
เป็นตัวบลูทูธนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้ Connect กับ mobile นะครับ หรือสมาร์ทโฟนครับ ใช้ Connect Bluetooth นะครับแล้วก็จะมี freeware ก็คือเป็นแอปพลิเคชันฟรีให้ใช้
ที่เป็นโปรแกรมไดจูนมาครับคุณ
ครับ โปรแกรมว่าชื่อว่า DiveTune นะครับผม
เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปพูดถึงเรื่องนี้อยู่
ใช่ คลิปต่อไปเดี๋ยวเรามา Connect ให้ดูกันนะครับผม อันนี้จะเป็นของรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็คือ ACS 580 เดี๋ยวเรามาดูรุ่นเก่าที่มันเป็น 550 ครับ อันนี้ก็จะเป็นจอ Assistant 3 บรรทัด รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะแถมแจ็ค RJ45 มาในกล่องด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างว่า 580 กับ 550 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ต่อมาเป็น จอ basic นะครับผม ACS 550 RJ45 มาเหมือนกันนะครับ ลักษณะจอจะเป็นจอบรรทัดเดียวเหมือนกันเลย ทีนี้เรามาดู ว่า 2 จอเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับ ด้านขวาผมจะเป็นจอ Assistant นะครับ3บรรทัด ด้านซ้ายก็จะเป็นจอบรรทัดเดียวก็คือจอ basic นะครับผม ปัจจุบันก็คือ รุ่น 550 เนี่ยไม่มีขายแล้วนะครับ ก็คือแต่ว่าทาง TG เราเนี่ยยังมีสต็อกไว้อยู่ครับบางรุ่นนะครับผม
น้องหนุ่ยครับหน้าจอของ ACS 550 เนี่ยที่เป็นแบบ Assistant กับแบบ Basic เนี่ยคือในท้องตลาดเราเนี่ยยังหาซื้อได้ไหม
จะ
หรือถ้าหาได้แล้วเนี่ยซื้อได้จากที่ไหน นะครับ
ถ้าถามว่ารุ่นนี้ที่เลิกผลิตใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ซื้อได้ที่ไหนก็คือซื้อกับทาง TG เราเนี่ยครับ
TG Control เลยใช่ไหมครับ
ใช่ TG Control เลยครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่าง 580 กับ 550 นะครับ
ความหล่อความสวย
ดู
เป็นไงบ้างครับ
รูปร่างครับ เอาแบบจอ Assistant ก่อน รูปร่างด้านขวานี่จะดูหล่อหล่อกว่า แต่นี้มันจะมีข้อแตกต่างก็คือตรงนี้นะครับพอร์ตจะแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันตัวอินเวอร์เตอร์เองอ่ะมันไม่ได้บิว RJ45 ตัวผู้อะครับที่อินเวอร์เตอร์มันต้องอาศัยใช้ RJ45 ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น 580 580 อย่างตัวนี้ มัน built in มาแล้วนะครับ จะอยู่ด้านในนี้ built in RJ45 มาแล้วครับผม ทีนี้เราจะดู ว่าเราจะใช้หน้าจอเนี่ย ร่วมกับไอตัว mounting kit ยังไงครับ ก็คือตัวนี้ mounting kit ตัวนี้ก็คือจะเป็น DPMP-EXT นะครับ
น้องหนุ่ยลองแกะข้างในให้ดูครับว่าในกล่องเนี้ยเขามีอะไรบ้างอะครับคุณน้องหนุ่ย
ครับ เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูครับ ตอนนี้ก็จะมีเอกสารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น installation guide นะครับ ของตัว DPMP DPMP ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับเวลาลูกค้าเอาไปติดหน้าตู้อย่างเงี้ย อยากเอาจอไปไว้หน้าตู้ไม่อยากเอาจอไว้ที่ไดเอาไว้ใน cabinet อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็น ตัว mounting kit พี่ป๊อปถือก่อนนะครับ
ครับผม
และอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็น panel bus adapter จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับ
ใช้สำหรับทำอะไรอะครับน้องหนุ่ย
สำหรับกรณีที่เราจะต่อจอออกมาไว้ที่หน้าตู้
ครับ
ครับผมก็ลักษณะการติดตั้งก็จะติดตัวเนี้ยก็จะติดตั้ง คล้ายๆกันอย่างนี้
เพื่อให้ดูสวยงามด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วมีไฟโชว์ power มี fault
มีไฟโชว์ power แล้วก็ fault ครับ แล้วก็แถมสาย RJ45 ให้ครับผมประมาณ 3 เมตร ความยาวประมาณ 3 เมตร ครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวเราลองมาเล่นว่าหน้าจอแต่ละหน้าจอเนี่ยมีวิธีการเซตค่ายังไง แล้วก็ใช้งานยังไงดูค่าอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อ EP หน้าครับ สำหรับ EP นี้
ผมขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์
กดแชร์กด
กด Subscribe
Subscribe ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
A few minutes later.
โอ้โห
เอ๊ะ